ควรจะปฏิบัติอย่างไรกับคนที่เพิ่งตายใหม่ๆ เรื่องที่เขียนลงในฉบับนี้ไม่ใช่เกิดจากปัญหาที่ข้าพเจ้าหรือใครคนหนึ่งเป็นผู้ถาม แต่หากเป็นเรื่องที่เทพเจ้าองค์ที่เคยตอบปัญหาอธิบายให้ฟังเพื่อต้องการที่จะให้คนที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ได้เข้าใจถึงสิ่งที่ควรกระทำแก่คนที่เพิ่งตายไปใหม่ๆ คนในโลกเกือบจะทั้งหมด ทำกันไปตามความเคยชินหรือทำไปตามความเชื่อถือที่สืบต่อกันมาโดยไม่เข้าใจเหตุผล และส่วนมากของพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับคนตายไม่ว่าชาติไหนภาษาไหน เท่าที่ท่านมองเห็นรู้สึกว่าเป็นประโยชน์แก่คนที่ตายไปแล้วน้อยมาก มิหนำซ้ำแทนที่จะเป็นประโยชน์กลับเป็นการหน่วงเหนี่ยวให้คนที่ตายไปต้องอยู่ในความทุกข์ทรมานขึ้นไปอีกโดยไม่จำเป็น ท่านบอกว่าคนที่จะละจากโลกมนุษย์ไปแล้วในระยะแรกๆควรจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่อยู่ในโลกเดียวกัน เพราะถึงอย่างไรคนที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะนั้นก็ไม่ใช่คนที่หลับหูหลับตาทำอะไรโดยที่ไม่เห็นผลแห่งการกระทำของตน และคนที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะที่มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์มานั้นก็มีไม่ใช่น้อย แม้มนุษย์จะไม่ทำบุญให้เลยท่านเหล่านี้ก็ยินดีจะให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่มาสู่โลกของโอปปาติกะอย่างเต็มที่และทำด้วยความเต็มใจ และส่วนมากก็มีความสันทัดหรือมีความชำนาญในการที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ที่มาสู่โลกแห่งวิญญาณ เรื่องที่ทำให้ยุ่งยากซึ่งท่านอยากจะขอร้องให้มนุษย์เลิกก็คือ ถ้าหากว่าญาติพี่น้องทั้งหลายจะพยายามไม่ให้มีความโศกไม่ให้มีความอาลัยถึงผู้ที่ตายจากไปแล้ว อันนี้จะเป็นประโยชน์แก่คนตายมากกว่า ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าหากคนที่ตายไปแล้วรู้สึกว่า พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนที่รักไม่เศร้าโศกคิดถึงเขา เขาก็จะสบายใจความเศร้าโศกคิดถึงกันในระหว่างญาติพี่น้องที่อยู่กันคนละโลกเช่นนี้ มันทำให้ความผูกพันที่มีต่อกันทรมานคนที่ตายไปแล้วอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในขณะที่เขาเพิ่งตายมาใหม่ๆซึ่งแน่นอนเขาจะตัดความผูกพันที่มีต่อญาติพี่น้องของเขาไม่ได้ และถ้าตัดไม่ได้มันก็หมายถึงเขายังคงมีความรู้สึกเหมือนกับในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ แต่วิญญาณของเขาต้องมาอยู่ในร่างกายและในโลกซึ่งจะติดต่อกับญาติพี่น้องของเขาได้ยากอย่างที่สุด ผู้ที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะมองเห็นผู้ที่อยู่ในโลกมนุษย์ได้ยินเสียงคำพูดของคนที่อยู่ในโลกมนุษย์แต่มนุษย์มองไม่เห็นเขาพูดกับเขาไม่ได้ติดต่อกับเขาไม่ได้ และความรู้สึกของเขาก็ตัดจากโลกมนุษย์ไม่ขาด เพราะความรักความอาลัยของญาติพี่น้องนั้นทำให้เขาต้องมีความผูกพันอยู่อีกตัดไม่ได้ แล้วลองคิดดูสิว่าจะทรมานเขาสักเพียงไหน มนุษย์เกือบจะทั้งโลกไม่ทราบความจริงอันนี้เลยแล้วท่านแนะให้นึกถึงพุทธพจน์ที่ว่า นะหิรุณนางวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาณตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาตโย การร้องไห้หรือความเศร้าโศกหรือความคร่ำครวญใดๆก็ตามไม่มีประโยชน์อะไรแก่ผู้ตายไปแล้ว เพราะการร้องไห้หรือการเศร้าโศกเป็นต้นนั้นไม่ช่วยให้ญาติที่จะละจากโลกมนุษย์ไปแล้วมีฐานะดีขึ้นเลย พุทธพจน์สั้นๆบทนี้ควรจะนึกถึงให้มาก และท่านแนะให้นึกถึงกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้หมั่นนึกถึงอยู่เสมอเป็นประจำคือ วันหนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งของอันเป็นที่รักไม่มีใครล่วงพ้นไปได้ คนที่หมั่นนึกเช่นนี้บ่อยๆเมื่อคนที่รักตายจากไปจะไม่ค่อยเศร้าโศก และท่านบอกว่า ความเศร้าโศกของผู้ที่ยังอยู่ข้างหลังนี้จะไม่ทรมานคนที่ตายไปแล้วก็ต่อเมื่อ 1. คนที่ตายไปแล้วยังหลับอยู่หรือไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งซึ่งห่างไกลจากญาติพี่น้องมากและไปมีเรื่องใหม่ที่ทำให้สนใจอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งไม่ได้นึกถึงญาติพี่น้องเลย ซึ่งในกรณีอย่างนี้มีน้อยรายมาก และผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์มาเกิดอยู่ในโลกของโอปปาติกะนั้น แม้ว่าจะหลับอยู่นานสักเพียงไรก็ตามแต่สักวันหนึ่งเขาจะต้องตื่น และเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วด้วยอำนาจความเคยชินเขาก็นึกถึงญาติพี่น้องและทันทีที่นึกถึงก็จะเกิดความต้องการที่จะไปหา แล้วเขาก็จะไปถึงญาติพี่น้องได้ในทันทียากที่ใครๆจะยับยั้งเขาไว้ได้ และในเมื่อไปแล้วได้เห็นสภาพของญาติพี่น้องกำลังอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจคิดถึงเขา เขาก็จะมีความเศร้าโศกเสียใจไปด้วยและพยายามที่จะหาทางปลอบโยนถ้าหากว่าเขารู้ตัวว่าเขาตายจากโลกมนุษย์มาแล้ว บางคนก็อาจจะตัดใจได้บ้างโดยคิดว่าเขากับเราอยู่คนละโลก แต่ส่วนมากจะตัดใจไม่ได้และถ้าหากว่าเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้ตายจากโลกมนุษย์มาแล้ว ยังคิดว่าตัวเองยังเป็นคนอยู่ ถ้าคนอย่างนี้ก็จะยิ่งทรมานเขามากขึ้น และถ้าหากสันดานเดิมเป็นคนดื้อรั้นมากไม่ค่อยจะฟังเหตุผลในสิ่งที่ขัดแย้งกับความเข้าใจเดิม ถ้าเป็นเช่นนี้ความทรมานของเขาก็จะยืดเยื้อต่อไปอีกนาน แต่ถ้าหากเขาไม่เป็นคนดื้อรั้นอย่างนั้น เมื่อมีโอปปาติกะตนใดมาแนะนำให้เข้าใจถึงเรื่องความเป็นจริงและให้รู้จักปรับตัวเองเสียใหม่ให้เหมาะสมในอันที่จะอยู่ในโลกของโอปปาติกะ ความทรมานก็จะมีอยู่ไม่นานแต่คนอย่างนี้หายาก เพราะเหตุนี้ท่านจึงอยากจะเตือนผู้ที่อยู่ในโลกมนุษย์ให้ละเว้นจากความเศร้าโศกเสียใจ 2. คนที่รู้ตัวมาก่อนที่จะตายและเคยมีความเข้าใจถึงชีวิตที่จะเกิดใหม่อยู่บ้าง และเมื่อถึงคราวที่จะตายจริงๆก็ปล่อยวางได้ คนประเภทนี้เมื่อตายจากโลกมนุษย์มาแล้วจะมามีความสุขในโลกใหม่ทันที และแม้จะรู้ว่าญาติพี่น้องมีความเศร้าโศกเสียใจอะไรคิดถึงเขา เขาก็จะเป็นแต่เพียงสงสารแต่ก็ไม่ทรมานเขา ถ้าหากมีทางที่จะช่วยได้เขาก็จะพยายามช่วยแต่เมื่อเห็นว่าช่วยไม่ได้เขาก็จะปล่อยวาง ท่านแนะให้นึกถึงตัวอย่างในเรื่องมัทธกุณดลีในคัมภีร์ธรรมบท มัทธกุณดลีตายในขณะที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วมีจิตเลื่อมใสมากและรู้ตัวก่อนแล้วว่าจะต้องตายและปล่อยวางได้ เมื่อตายแล้วได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์มีความสุขในทันทีที่เกิด แต่แล้วก็ได้มองเห็นพ่อมานั่งร้องไห้ที่ป่าช้าทุกวันจึงได้ลงมาปรากฏกายให้พ่อเห็นและให้สติแก่พ่อจนกระทั่งพ่อหายเศร้าโศกทำให้พ่อกลายเป็นคนใจบุญไม่ตระหนี่เหมือนเมื่อก่อน ท่านบอกว่าตัวอย่างเช่นนี้จะจริงหรือไม่ก็ตามแต่ก็เป็นเรื่องที่มีข้อเท็จจริงและสอนใจคนได้ดีมาก คนที่ตายไปแล้วญาติพี่น้องควรจะให้โอกาสและเวลาแก่เขาเพื่อให้เขาได้ปรับปรุงจิตใจของเขาให้เข้ากับโลกใหม่ จนกว่าเมื่อไรเมื่อเขานึกถึงเรื่องในโลกมนุษย์แล้วรู้สึกเฉยๆไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้จิตใจของเขาต้องเป็นทุกข์หรือกังวล นอกจากเมื่อมีอะไรที่จะทำเพื่อเป็นการช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือญาติพี่น้องก็ทำไปตามเหตุผลทำไปตามหน้าที่ โอปปาติกะที่อบรมจิตใจของตัวเองให้มีลักษณะเช่นนี้ได้แล้วเท่านั้นที่สมควรจะมาติดต่อกับมนุษย์ได้ ผู้ที่มีจิตอ่อนไหวไปตามเหตุการณ์ในหนหลังได้ง่ายไม่ควรจะมาติดต่อกับมนุษย์ และมนุษย์ก็ไม่ควรจะทำอะไรชนิดที่จะเป็นเครื่องผูกพันให้เขาต้องมาวนเวียนอยู่กับตน มีโอปปาติกะเป็นจำนวนมากที่วนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์คลุกคลีอยู่กับมนุษย์และมีความทุกข์ทรมานหลายอย่าง โอปปาติกะประเภทนี้บางคนก็ช่วยให้พ้นไปจากความทรมานได้ แต่บางคนก็ช่วยยากเพราะเขากลับใจไม่ได้ เท่าที่ท่านอธิบายมาให้ฟังนี้ ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายจะดูไม่เป็นการจำเป็น ท่านบอกว่าเป็นคนละเรื่องกับที่ท่านอธิบาย การทำบุญให้กับคนตายเป็นสิ่งที่ควรกระทำแต่อย่าให้แก่พิธีมากนัก ควรจะทำโดยนึกถึงผู้ที่จะรับไทยธรรมคือพระสงฆ์ หรือใครก็ตามที่จะรับการบริจาคจากญาติของผู้ตาย เมื่อเห็นว่าสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์และจำเป็นแก่ผู้รับก็ควรจะทำในสิ่งนั้น อย่าไปนึกถึงคนตายจนเกินไป เพราะคนตายจะได้รับกุศล ก็ต่อเมื่อเขารู้และอนุโมทนา และการที่จะรู้ถึงการกุศลที่ญาติพี่น้องกระทำไปให้นั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้รู้เดี๋ยวนั้นคือหลังจากตายไม่นาน เพราะถึงแม้ว่าคนที่ตายไปแล้วจะรู้ว่าญาติพี่น้องทำบุญให้หลังจากตายมาเป็นเวลานานก็ได้ผล และโดยปกติ เมื่อญาติพี่น้องทำบุญอุทิศให้กับคนตายนั้น ก็มักจะมีพวกโอปปาติกะบางคนรู้ถึงการกระทำอันนี้และเก็บเอาไปบอกแก่คนที่ตายไปในเมื่อผู้นั้นมีฐานะที่จะรับรู้ได้แล้ว ท่านบอกว่า ข้อนี้พวกมนุษย์ไม่ค่อยจะนึกถึงคอยแต่จะเป็นห่วงเหมือนกับว่าเขายังเป็นคนอยู่เมื่อถึงเวลากินจะให้กินอะไรทำนองนี้เป็นต้น มนุษย์หารู้ไม่ว่าคนที่ตายไปแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าตายจะเป็นด้วยเพราะสำคัญผิด หรือว่าเพราะยังหลับอยู่ หรือเพราะอะไรก็ตามในระหว่างนี้คนตายจะไม่ได้รับอะไรเลย และอีกประการหนึ่งสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่คนตายนั้นคือกุศล ไม่ใช่วัตถุหรือสิ่งของที่ญาติพี่น้องทำบุญไปให้ เพราะถึงอย่างไร เรื่องของการทำบุญนั้นใครจะทำแทนกันไม่ได้จะหยิบยื่นให้แก่กันเหมือนวัตถุไม่ได้ในทำนองเดียวกับจะรับประทานอาหารแทนกันไม่ได้ คนไหนรับประทานคนนั้นอิ่ม คนไหนไม่ได้รับประทานคนนั้นก็ไม่อิ่ม หรือเหมือนกับการเรียนหนังสือจะเรียนแทนกันไม่ได้ คนไหนเรียนคนนั้นรู้ คนไหนไม่เรียนคนนั้นไม่รู้ การที่คนตายได้รับกุศลจากการอุทิศให้นั้น หมายความว่าการทำบุญของญาติพี่น้องเป็นการเตือนความทรงจำถึงการกุศลที่เขาเคยทำมา หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นการกระตุ้นให้กุศลที่มีอยู่ในสันดานของเขาปรากฏขึ้นมา เมื่อเขามีความคิดเป็นกุศลแล้ว กุศลที่เขามีอยู่นั่นแหละ คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดผลต่างๆ ดังที่ต้องการ คือเมื่อปรารถนาสิ่งใด เขาก็จะได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา และได้เท่าที่กุศลที่เขามีอยู่เท่านั้น ท่านแนะให้คิดว่า สมมุติว่าพระโพธิสัตว์ ซึ่งท่านได้ทำบุญมาแล้วมากมาย กุศลที่ท่านมีอยู่ สามารถที่จะบันดาลให้เกิดผลได้มาก แล้วท่านจะอุทิศส่วนกุศลของท่านให้คนที่ตายไปแล้ว เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้มีผลเหมือนอย่างท่านบ้าง คนที่ได้รับส่วนกุศลก็คือ คนที่ได้รับรู้ในการกระทำของพระโพธิสัตว์ แล้วมีจิตชื่นชมยินดีนั้น ผลที่จะเกิดขึ้นแก่เขา จะเหมือนกับผลที่เกิดกับพระโพธิสัตว์หรือไม่ ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นแต่เพียงคนทำบุญชั้นธรรมดา ท่านบอกว่าตัวอย่างอันเนี้ยให้เอาไปคิด จะได้ไม่งมงายในเรื่องการทำบุญให้กับคนตาย ท่านบอกว่ามีอยู่เหมือนกัน บางคนพอตายจากโลกมนุษย์มาเกิดเป็นโอปปาติกะ ก็ได้รับกุศลทันทีในเวลาที่ญาติพี่น้องทำบุญให้ในระหว่างที่กำลังทำบุญเกี่ยวกับงานศพ แต่บุคคลที่จะได้รับกุศลทันทีเช่นนี้ จะต้องเป็นบุคคลที่มีบุญมาพอสมควร และจะต้องเป็นคนที่รู้ตัวก่อนตาย เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาปดี เข้าใจเรื่องโลกนี้โลกหน้าดี และในระหว่างที่ญาติพี่น้องทำบุญให้นั้น ก็ยังอยู่ที่บ้านเดิมของตัวเอง หรือไม่อยู่ แต่ก็ได้รู้ได้เห็นการกระทำของญาติพี่น้องทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุดคือเขาปล่อยวางได้ เขาไม่เศร้าโศกเสียใจที่ได้ตายจากโลกมนุษย์มา และบางคนแทนที่จะเสียใจหรือเกิดความหวาดกลัวต่อความตาย ตรงกันข้าม การตายทำให้เขาโล่งใจ เพราะได้พ้นมาจากภาวะที่อึดอัด ภาวะที่ทุกข์ทรมานหลายอย่าง เช่น ร่างกายแก่ทรุดโทรม มีโรคเบียดเบียน มีความทุกข์ยากลำบากในเรื่องการทำมาหากิน และเรื่องอื่นอีกหลายอย่าง บุคคลที่เตรียมตัวก่อนที่จะตายมานานแล้วเมื่อตายมาแล้วส่วนมากเขาจะหัวเราะและรื่นเริงทันที และผู้ที่มาคอยต้อนรับก็จะแสดงความยินดีที่เขาได้พบญาติเพื่อนหรือแม้จะเป็นคนอื่นแต่ก็เป็นคนที่เข้ากันได้กับพวกเขา ซึ่งจะทำให้พวกเหล่านั้นมีความยินดี เตรียมตัวมานานก่อนตาย คำนี้หมายความว่า ได้ศึกษาธรรมะมานานจนกระทั่งเข้าใจดีแล้วถึงเรื่องชีวิตนี้และชีวิตหน้าและไม่ประมาทเพราะไม่รู้ว่าจะตายวันไหนรู้แน่แต่เพียงว่ามันจะต้องตายแน่ เพราะฉะนั้นจึงได้หมั่นสร้างแต่ความดีสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอ คนประเภทนี้แหละที่เรียกว่าเตรียมตัวมานานแล้วก่อนที่จะตาย ท่านอยากที่จะแลเห็นคนในโลกมนุษย์ได้เตรียมตัวอย่างนี้ซึ่งมันจะทำให้ภาระของผู้ที่คอยช่วยเหลือผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์มาเบาอกเบาใจขึ้นไม่หนักและยุ่งยากเหมือนอย่างที่ท่านแลเห็นอยู่ในทุกวันนี้ ท่านแถมให้อีกนิดว่าเมื่อญาติพี่น้องทำบุญอะไรให้คนตายก็มักจะได้รับอย่างนั้น เช่นคนที่ตายไปเคยชอบรับประทานอะไรก็ทำบุญสิ่งนั้นไปให้ และคนที่ตายไปก็ได้รับสิ่งนั้นจริงๆท่านบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดี การที่คนตายได้รับของอย่างเดียวกันกับที่ญาติทำบุญไปให้นั้น ไม่ใช่เป็นเพราะของที่ทำบุญให้นั้นไปถึงคนตายโดยตรง หากแต่ว่าการทำบุญของญาติพี่น้องได้ทำให้จิตของเขาเกิดเป็นกุศลขึ้นมาและสิ่งของที่ญาติพี่น้องทำบุญไปให้นั้น ได้ไปเตือนความจำถึงสิ่งที่เขาเคยชอบและเกิดความปรารถนาขึ้นมาเดี๋ยวนั้น ครั้นแล้วของสิ่งนั้นจึงได้เกิดขึ้นแก่คนตาย จงจำไว้ให้ดีว่า ถ้าการทำบุญของญาติพี่น้องไม่ได้ทำให้จิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นในตัวเขาแล้ว สิ่งของที่ญาติพี่น้องทำให้จะไม่ถึงคนตายเลยเป็นอันขาด
ท่ามกลางผู้คนมากมายหลากหลาย เธอมีเพียงร่างกายตั้งอยู่ กลิ่นธูปชุดดำดอกไม้รอบกายของเธอ รูปเธอ รอยยิ้มภาพครั้งสุดท้าย เกิดมาเพื่ออะไรทำไมไม่รู้ เธ อจะลองคิดดูบ้างหรือเปล่า ชาติหนึ่งชาติเดียวชาตินี้ชาติหน้ามีไหม หากมีแล้วทำยังไงถึงไม่เตรียมตัว เธอต้องจากกันไป เธอได้จากไปแล้วโอกาสแก้ตัวหลุดลอยหายไป ตอนยังมีลมหายใจ ไม่เคยสนใจชีวิต กว่าจะรู้ กว่าจะคิดได้ก็สายไป เสียดายเธอคิดชีวิตต้องอยู่